สวัสดีครับนักเรียนนะครับพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับเนื้อหานะครับ ในห้องเรียนนะครับครูชวลิต สุขทวีนะครับวันนี้นะครับครูมีเนื้อหาดีๆนะครับสำหรับรายวิชางานเดินสายไฟฟ้าในบ้านในอาคารนะครับหรือรายวิชางานไฟฟ้าเบื้องต้นนะครับวันนี้นะครับครูจะมาพูดถึงในเรื่องของการต่อสายนะครับการต่อสาย อันดับแรกเลยเรามาดูเครื่องมือก่อนนะครับเครื่องมือที่ใช้นะครับอันดับแรกเลยก็จะเป็นคีมนะครับคีมบวมหรือคีมช่างนะครับตัวนี้นะครับต่อไปครับคัตเตอร์คัตเตอร์ครับใช้ในกรณีเราต้องการปอกสายนะครับหรือเราต้องการ ตัด เทปพันสายนะครับ ต่อไปครับฟุตเหล็กนะครับฟุตเหล็กใช้ในการวัดนะครับความยาวของสายวัดขนาดสายที่เราต้องการปอกสายครับ ต่อไปครับวัสดุวัสดุที่เราใช้วันนี้นะครับก็จะเป็นสายครับเป็นสาย วี เอฟ ครับวันนี้คุณนำมาก็คือสายขนาดสองคูณหนึ่งจุดห้า นะครับ อ่าให้ดูนะครับนี่จะเป็นสายที่คุณปอกไว้แล้วนะครับพร้อมเข้าสู่เนื้อหานะครับเพื่อนักเรียนได้ศึกษาแล้วก็ปฏิบัติตามนะครับ อันดับแรกกันเลยครับครูจะให้ทำการปอกสายก่อนนะครับโดยวิธีการนะครับใช้ฟุตเหล็กครับวัด นะครับวัดวัด ห้าเซนติเมตรครับโดยประมาณนะครับอ่านะครับครู mark ไว้คีมครับอันดับแรกครับกดเบาๆครับกดเบาๆนะครับให้ตัวฟันของคีมเนี่ยบาดสายนะครับบาดฉนวนเบาๆนะครับแล้วเราก็ใช้มือซ้ายเนี่ย จับ ตัวสายให้มั่นคงนะครับแล้วมือขวานะครับ ดึงคีมออกไปนะครับ เห็นไหมครับออกแล้วครับออกแล้วออกแล้วนะครับออกแล้วครับ โอเคนะครับนี่คือการปอกสายด้วยวิธีการใช้คีมนะครับต่อไปนะครับ ครูจะปอกสายด้วยวิธีการใช้ คัตเตอร์ครับง่ายๆครับนักเรียนสไลด์ใบคัตเตอร์ออกมานะครับอย่าสไลด์ยาวเกินไปครับเดี๋ยวมันจะเกิดอันตรายได้นะครับหรือใบคัตเตอร์อาจจะหักได้นะครับสไลด์พอประมาณครับอ่านะครับปอกครับปอกเหมือนเราปอกผลไม้ครับมือซ้ายมือซ้ายจับสายนะครับแล้วก็ปอกครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนักเรียนทำไม่ยากนะครับ โอเคนะฮะ ได้แล้วนะครับสายเราต้องการใช้นะครับขนาดสองเส้น ต่อไปนะครับเราจะมาเริ่ม ทำวิธีการต่อสายด้วยการต่อแบบหางเปียนะครับต่อแบบหางเปียอันดับแรกนะครับจับสายมานะครับทับกันนะครับแล้วก็ไขว้กันนะครับให้องศานะครับอยู่ที่ประมาณเก้าสิบองศาครับประมาณนะครับประมาณนะครับมือซ้ายครับมือซ้ายกดสายไว้ นะครับมือซ้ายกดสายสายไว้ให้แน่นนะครับมือขวานะครับ นิ้วชี้นะครับและนิ้วโป้งนะครับ จับไขว้กันครับไขว้กันไขว้กันนะครับดูนะครับ มือซ้ายนะครับจับสายให้มั่นคงให้แน่นครับมือขวาเป็นตัวบิดครับตัวบิดไปเรื่อยๆนะครับตัวตัวบิดไปเรื่อยๆอ่าเริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้วนะครับเริ่มมาแล้วลักษณะสายก็จะเป็นลักษณะของการเหมือนเราถักเปียนะครับหรือเรียกแบบว่าหางเปียแต่มันยังไม่มั่นคงครับนักเรียนใช้มือเนี่ยบิดไปเรื่อยๆก่อนครับ ต่อไปครับคีมครับพระเอกของงานเรานะครับ ใช้ปากคีมครับจับบริเวณปลายสายมือซ้ายเรานะครับมือซ้ายเรานะครับมือนี้จับให้แน่นนะครับแล้วก็จับแล้วก็บิดครับบิดนะครับปล่อยนะครับจับใหม่ครับแล้วก็บิด นะครับจับใหม่ครับแล้วก็บิด อ่านะครับตอนนี้ให้ดูภาพนะครับที่เป็นพื้น background ขาวๆนะครับจะเห็นว่าตอนนี้นะครับ การต่อสายแบบหางเปียนะครับของเราเนี่ย อ่าเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับสังเกตว่าตอนนี้มันมีสายที่ เราจะไม่ใช้งานนะครับง่ายๆครับนักเรียนตัดครับ นำคีมมาครับนำฟันของคีมนะครับมาชิดบริเวณที่เราต้องการตัดนะครับแล้วก็ลงแรงนะครับ อ่าออกแล้วครับออกแล้วนะครับ เราก็จะได้นะครับการต่อสายนะครับแบบหางเปีย หลักการก็คือนะครับนำสายสองเส้นมา ต่อกันให้เกิดความมั่นคงแข็งแรงนะครับ โอเคนะครับตามภาพเลยนะครับต่อให้แน่นครับกระบวนการต่อไปก็อาจจะใช้เทปพันสายพันเก็บมาให้เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับสำหรับเนื้อหาการต่อสายแบบหางเปีย แต่การต่อสายมีหลากหลายรูปแบบนะครับเดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะครับครูจะนำเสนอในโอกาสต่อไปพบกันนะครับในเนื้อหาหน้าในรายวิชาอื่นต่อไปสวัสดีครับ